สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ อันนี้คือของขวัญจากเพื่อนสาวอาลี เอามาให้นะคะ มาเมืองดูว่าจะเป็นอะไร ตัดแล้วนะ อึ๊บ เป็นภาษาจีนเนาะ เราอ่านไม่ออก แต่ว่าเป็นกล่องนะทุกคนนะ แอนแอนคืออะไรเอ่ย คืออะไร <gasps> โอ้ my god ลูก พี่น้องจ๋า มาดูซิคืออะไร อ๋อ คุกกี้คิดว่า แกะมาสัก จะมาชิมดูนะ คิดว่าเป็นคุกกี้แหละ แต่เป็นของจีน โอ้ ใหญ่และสวยมากเลย นี่เป็นรูปดอก เป็นรูปดอกไม้ เราชิมดู หวานอร่อยมาก ในกล่องนี้นะคะ จะนับว่ามีเท่าไหร่ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสาม ยี่สิบหก คุณผู้ชมคะ รูปดอกอะไรนะ นึกไม่ออก ดอกพิกุล อืม อร่อยหวานมัน อืม เวลากินกับ คอฟฟี่เนาะ ชา สุดยอดเลย มันดีตรงไหน ตรงที่แบบเขาแพ็คเป็นชิ้นๆแบบนี้ แล้วเวลาเราเปิดอ่ะ มันก็จะไม่เหี่ยว มันก็จะดีตรงนี้แหละ คือเก็บได้นาน ขอบคุณเพื่อนสาวมาก แล้วเราก็จะ enjoy กิน coffee เนาะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ชงนะคะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าในกล่องมันมันเป็นอะไรนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อืม คุณผู้ชม อืม ถ้าต้องการจะไปซื้อนะ ของจีนร้านจีนนะ ทุกคนนะ อืมจะมีบอกอยู่ energy อะไรอะไรเท่าไหร่นี่ เป็นคุกกี้แหละคุณผู้ชม แต่ว่าของคนจีนเขาทำ อร่อย เหมือน เหมือนขนมดอกพิกุลของบ้านเรานี่แหละ ที่เป็นดอกเล็กๆนะ ในการผสมมาที่แบบ มีแป้ง มีนม มีไข่เนี่ย อร่อยมาก อืม ขอบคุณเพื่อนสาว ขอบคุณค่ะ กล่องน่ารักเลย อืม เพื่อนสาวอารีค่ะพี่น้อง เพื่อนจีน ที่ทำงาน มีเพื่อนน่ารัก วันนี้ก็พากินข้าว แล้วก็เอาของขวัญมาให้นี่แหละ อืม อร่อย ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย